นี่ลูกจะไปไหนนั่นน่ะน้อยใจมีแต่คนด่าโอ้จริงเหรอ พวกเราช่วยกันอย่าให้มันกลับเข้ามาอีกกันน้อยกันน้อยอย่าให้มันกลับเข้ามาเออแม่จ๋าผมกลับมาแล้วเออไม่มีใครเอากูเลยออกไปตู่ออกไป อยากรู้จังเลยครับคนเก่งๆอย่างบัวขาวกลัวอะไรบ้างครับฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ ผมกลัวการอาบน้ำตอนเช้ามากเลยครับมันเย็นชิบหายเลยหน้าหนาวไง ป้าในก๋วยเตี๋ยวมีผมฮะลงไงดิ เฮ้ยมันลงไปแช่น้ำทำพี่อะไรสัตว์มึงลงมาเลยนะมึงลงมา เออผมหนาวอ่ะน้ำซุปมันอุ่นๆดี ของกินเอาไว้กินเว้ยไม่ได้ให้มึงแช่น้ำไอสัตว์เอ้ย แง่ หนูเป็นอะไรหนูเออพ่อกับแม่หายครับไปงั้น นั่งร้องตรงนี้นะน่าจะดูหนังมันโหอ่ะเอ๊ะ ไอพวกคนเลวเอ้ย อย่าไปหลงกลตกเป็นเครื่องมือพวกนักการเมืองเลยนายอ่ะยังเด็กเกินไปลงถนนให้บ้านเมืองวุ่นวายทำไมวะ ช่วย ชังเฮียอะไรกูไม่ได้ชังชาติสักหน่อยกูชังพวกมึงเนี่ยแหละไอ้สัตว์เอ้ย สั่งที่บ้านเดี๋ยวมีคนแอบดูสั่งที่ออฟฟิศดีกว่าไม่มีใครแอบดูแน่นอน สองวันต่อมา บุญหลายมีพัสดุมาส่งนะมารับที่หน้าออฟฟิศได้เลยเฮ้ยถึงไวจังเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้แหละ อ่าจบสิ้นแล้วชีวิตกูทุกคนเห็นหมดแล้วว่ากูสั่งอะไรมาเนี่ยเซ็นรับตรงนี้ด้วยนะครับเฮ้ยเหมือนจริงมากเลยเฮ้ยบุญหลายไงบุญหลายไงเฮ้ยมาเขินเนี่ยมาเขินเนี่ยเฮ้ยมาเขินจริงๆด้วยเขินใช่ไหมเนี่ย ทำไมทำไมอะคำแก้วทำไม คอยกับคุณทัศพลอยู่ด้วยกันบ่ได้ตัดใจเธอ คนกับงูอยู่ด้วยกันบ่ได้ตัดใจเธอฮ่าฮ่าฮ่าออกไป